ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
บรรยากาศการซ้อมปั่นจักรยานของผู้พิการที่ลานนาฬิกาแดดสวนลุมพินีเขตปทุมวันเป็นไปอย่างคึกคักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันที่ 11 ธันวาคม 2558 ในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 หรือกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad โดยมีผู้พิการผู้ดูแลผู้พิการและเจ้าหน้าที่กว่า 400 คนเข้าร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ ผู้พิการที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างรู้สึกภาคภูมิใจที่มีโอกาสร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแสดงถึงพลังความสามัคคีของคนในชาติโดยเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานครั้งประวัติศาสตร์
ก็มีความภาคภูมิใจครับที่ได้ในวันนี้ได้มาปั่นเพื่อพ่อหลวงของเราครับ ก็ มีความประทับใจ แล้วก็อยากจะทำกิจกรรมอย่างนี้มานานแล้วครับ ช่วงเก็บตัวนักกีฬาก็ เราทั้งทีมวีลแชร์บาสเกตบอลก็ได้มามีส่วนร่วม ทำอะไรดีๆสักอย่างเพื่อพ่อของเราในวันนี้ครับ
จะมาปั่นเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ให้ ท่านมีสุขภาพแข็งแรงพลานามัยที่สมบูรณ์ค่ะ
ความภาคภูมิใจของเราเนี่ยคือคนที่นั่งรถวีลแชร์เนี่ยสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างถ้าสถานที่เหมาะสำหรับพวกมนุษย์ล้ออย่างเราใช่ไหมคะถ้าตรงไหนเหมาะเราก็สามารถไปได้ไม่มีสิ่งใดที่กีดขวางเราได้ที่เราจะไปถ้าเราสู้ๆค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ก็เข้าร่วมซ้อมปั่นจักรยานในครั้งนี้ด้วยพร้อมยืนยันว่ากระทรวงมีนโยบายส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางสังคมของผู้พิการรวมทั้งพัฒนาศักยภาพของผู้พิการตลอดจนส่งเสริมให้ผู้พิการเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทางสังคมต่างๆให้มากขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการต่อไป
วันนี้ก็มาฝึกมาดูความพร้อม มาดูระบบ ต่างๆ ที่จะร่วมในกิจกรรมเพื่อให้ มีความถูกต้องมีความปลอดภัยในการที่จะร่วมโครงการนะครับ แล้วรวมทั้งเป็นการปลุกกระแส ให้ทุกท่านนะครับที่อยู่ในโครงการนี้นะครับได้ เข้ามามีส่วนร่วมมากๆครับ
นี่เป็นเพียงเริ่มต้นในส่วนของเราเท่านั้น เพราะว่าจริงๆแล้ว เราให้สมาชิกเราทุกสมาคมเนี่ย ในทุกจังหวัดร่วมกิจกรรมนี้ทั่วประเทศครับ อย่างน้อยๆ 30,000 คนครับ ปั่นไม่ไกลฮะแค่ 7 กิโลเอง โดยกำหนดการเขาก็ขอแค่ 7 กิโลเอง ผมว่าสบายๆนะ ว่าปัญหาสภาพถนนผมไม่มีปัญหาอะไรครับ
การจัดกิจกรรมซ้อมปั่นจักรยานรถวีลแชร์รถ3ล้อโยกในครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจริงและพร้อมทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของผู้พิการทั้งยังนับเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้พิการทั่วประเทศในการไม่นำความพิการมาเป็นภาระและอุปสรรคในการเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งในขณะนี้จำนวนผู้พิการที่ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคมียอดรวมทั้งสิ้น 2,000 คน